เสร็จแล้วจ้า หมูหมักสาวบ้านดุง จ้า กว่าสิเสร็จจ้า เกือบ 3 กิโลจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง วันนี้สาวบ้านดุงพามาเฮ็ดหมูย่างจ้า เสียบหมูไว้ถ้าย่างจ้า นี่จ้า สีสัน น้ำกะทิหมูหมักเสร็จแล้วจ้า เสียบไว้ถ้าย่างจ้า มาเด้อจ้า มาซอยสาวบ้านดุงแหน่จ้า ส่วนผสมเดี๋ยวสาวบ้านดุงสิบอกอีกทีเด้อจ้า สาวบ้านดุงสิหมัก หมักแล้ว หมักไว้คืนหนึ่ง สุดท้ายสาวบ้านดุงค่อยสิมาใส่กะทิจ้า นี่จ้า กะทิสาวบ้านดุงเทใส่ตะกี้นี่จ้า แล้วก็สิคลุกให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็เสียบไม้จ้า ไว้ถ้าย่าง ไว้ถ้าย่างกินจ้า คือบ้านเฮาเลยจ้า มาเด้อจ้า มาซอยสาวบ้านดุงเสียบไม้แหน่จ้า ใส่ถุงมือละจ้า ถุงมือนี่สำหรับเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า สาวบ้านดุงไปได้มา เดี๋ยวสาวบ้านดุงสิคลุกเคล้าให้หมูกับไอ้น้ำกะทิเข้ากันจ้า กะทิกระป๋อง โดนๆ เฮ็ดเทื่อจ้า โอ้ย หกซ้ำ นี่จ้า คลุกให้เข้ากัน ว่างจ้า เฮ็ดงานบ้านเสร็จ <laughs> มาหาเฮ็ดแนวกินต่อจ้า จ้า เดี๋ยวคนแล้วมันสิเป็นหน้าตาจั่งใด เดี๋ยวสาวบ้านดุงสิให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ คนแล้ว หน้าตาสิเป็นจั่งซี้จ้ะ กล้องอาจสิสั่นแหน่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ หมูหมักสาวบ้านดุง หมูหมักใส่กะทิจ้ะ ไว้ถ้าย่าง มาเริ่มจ้ะ เสียบไปเรื่อยๆจ้า อาจสิเสียบยากแหน่จ้า แต่ว่าคนมักจ้า มันเย็น <laughs> มันเสียบยากจ้ะ แช่ไว้ ท้องก็ฮ้องแล้วทีนี้ หิวข้าวละ นุ่มจ้า สาวบ้านดุงซิมละจ้า นุ่ม หมักบ่ยากดอกจ้า แต่ว่าเสียบหักยากยาก มันใช้เวลาเสียบนะจ้า นี่จ้า ได้แล้วจ้า ไม้หนึ่ง เฮ็ดกินเองจ้า คิดถึงบ้านเฮาก็เฮ็ดกินเองจ้า หม่องนี้มันบ่มีขาย มีขายอยู่จ้า แต่ว่าต้องสั่งพี่เขาในเว็บจ้า ใครสนใจก็สั่งเด้อจ้า แต่ว่าบ่ส่งเด้อจ้า บ่ส่งไปรษณีย์ <laughs> ย่างให้พร้อม <laughs> เว้าเล่นจ้า จ้า ไม้ที่สอง นี่จ้า ใส่กะทิหลายๆ มันค่อยแซ่บจ้า สาวบ้านดุงซิมแล้วจ้ะแซ่บจ้ะคือจั่งบ้านเราเพราะว่าสาวบ้านดุงบ่แพงเครื่องจ้ะ เฮาเฮ็ดกินเองเฮ็ดกินเองเราก็อยากได้กินแบบบ้านเราเนาะจ้ะ บ่แพงเครื่องจ้ะใส่เข้าไปเลย แพงปานใดก็ใส่จ้ะ จ้ะไม้ที่สามจ้ะ สาวบ้านดุงใส่สันคอหมูเด้อจ้ะ สันคอหมูย่าง เอ้ยสันคอเขาเอิ้นสันคอหมูติดมันแหมจ้ะ เฮ็ดมันค่อยมีมันหลายเราบ่ต้องไปซื้อมันแยกจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ เฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินก็ดีจ้ะ กินกับข้าวเหนียว ร้อนๆแซ่บแซ่บจ้ะ จ้ะ เหลือหลายอยู่จ้ะ กว่าสาวบ้านดุงสิเฮ็ดเสร็จ ถ้ามาเบิ่งตอนเสร็จเด้อจ้ะ ต้องใช้เวลาจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม้มันทิ่มจ้ะ มันเฮ็ดยาก ต้องเฮ็ดไปค่อยๆ จ้ะ ถ้ามาเบิ่งเด้อจ้า นี่จ้า หมูหมักสาวบ้านดุงเสร็จแล้วจ้า กรรไกรเอามาตัดชิ้นที่มันใหญ่จ้ะ นี่จ้า นี่จ้า สาวบ้านดุงสิใส่ถุงจ้า ใส่ถุง ใส่ถุงแช่แข็ง ใส่ถุงแล้วเอาไปแช่แข็งจ้ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กับเก้า 10 11 สาวบ้านดุงสิใส่ 11 ไม้เด้อจ้า นี่จ้า มันก็สิเป็นจั่งซี้จ้า นี่จ้า สาวบ้านดุงเฮ็ดเสร็จแล้วจ้า ว่าสาวบ้านดุงได้จักถุงจ้า หนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ถุง ห้าถุง ห้าถุงนี่ถุงละ 11 เด้อจ้า อีกสองถุง ถุงละ 10 จ้า <laughs> เพราะว่ามันบ่พอแหมจ้า จ้า ทั้งหมดสาวบ้านดุงได้เจ็ดถุงจ้า เจ็ดถุงนี่เอาไว้ถ้าย่างกับปู่กับย่าจ้า ย่างกินกับปู่กับย่า เพิ่นมักกินจ้า คนสแวน ลองเฮ็ดเด้อจ้า เดี๋ยวสาวบ้านดุงก็ขอขอบคุณเด้อจ้า ที่ติดตามรับชมช่องสาวบ้านดุงในสวีเดนจ้า พอดีสาวบ้านดุงยังบ่ทันได้ไปหาไผ เพราะว่าสาวบ้านดุงซื้อคอมมาใหม่จ้า ก็เลย <laughs> คอมบ่มีภาษาไทยจ้า สิเขียนหาไผก็เขียนบ่ได้จ้า สาวบ้านดุงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เดี๋ยวสาวบ้านดุงกำลังเอาอันเก่ามาใส่จ้า เพราะว่ามันสิได้พิมพ์ไทยได้จ้า จ้า สาวบ้านดุงขอขอบคุณเด้อจ้า ที่ติดตามรับชมช่องสาวบ้านดุงจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย